Airbnb ประกาศเปิดตัว Airbnb Creative Guide to Bangkok City Guidebook เล่มแรกที่นำเสนอ 4 ย่านสร้างสรรค์ของกรุงเทพ ตลาดน้อย วังเดิม ตลาดพลู และกุฎีจีน ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านผู้สร้างเทรนด์และเจ้าของที่พัก Airbnb ในแต่ละชุมชน สอดคล้องกับนโยบายของกรุงเทพมหานคร สนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ และยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ของไทย เนื้อหาภายใน Airbnb Creative Guide to Bangkok ประกอบไปด้วยข้อมูลของสถานที่แฮงเอาท์ ร้านอาหารท้องถิ่น ที่พักแบบดั้งเดิม และสถานที่ที่ไม่ควรพลาดในแต่ละย่าน ครอบคลุมตั้งแต่สตรีทอาร์ต ตลาดท้องถิ่น ไปจนถึงเรื่องราวของสถาปัตยกรรม อาหาร และงานฝีมือของคนในท้องถิ่น ไกด์บุ๊กจัดพิมพ์ขึ้นทั้งหมด 3 ภาษา ไทย อังกฤษ และจีน โดยจะเผยแพร่ทั่วเอเชียแปซิฟิก รวมถึงประเทศที่เป็นตลาดท่องเที่ยวหลักอย่างประเทศจีนและอินเดีย เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์
Sure. We are very excited to announce the launch of the Airbnb's Creative Guide to Bangkok. This is the first time ever that Airbnb has launched a city guide for Thailand, and the focus is primarily to bring spotlight on some of the lesser known neighborhoods, and the four neighborhoods that we spoke about are highlighted in this guide. The idea is that Airbnb travelers are very different from traditional travelers. They like to immerse themselves in the local communities that they visit. They like to stay longer. And when they do this, they want to go and explore some of the most local gems, like, for example, the local restaurant, the local creative gallery, and they like to experience the local culture and heritage. And I think through this guide, we want more and more travelers from across the world, given that Airbnb is a global platform present in over 220 plus countries, to come and experience Bangkok in a way that they have not done, to experience Bangkok off the beaten path. And I think this is all in line to support the BMA's effort to focus on some of the creative neighborhoods, as well as highlight Thailand's soft power to make Thailand the biggest homestay destination in the world.
ค่ะคำตอบสำหรับคำถามนะคะที่ว่าวัตถุประสงค์ของการทำตัว Creative Guide นี้นะคะก็คือคุณอมานได้ตอบว่าทาง Airbnb นะคะรู้สึกยินดีแล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราทำตัว Creative Guide สำหรับทางประเทศไทยนะคะโดยในกรุงเทพเป็นเมืองแรกทีนี้สิ่งที่เราทำนะเหตุผลคือเราอยากจะฉายสปอตไลท์นะคะไปยัง4นะคะพื้นที่หรือย่านที่เป็นย่านที่คนอาจจะยังไม่รู้จักเท่าไหร่เหมือนเป็น Hidden Gem ของเรานะคะเพราะว่าเราเทียบแล้วเนี่ยว่านักเดินทางอะค่ะส่วนใหญ่ที่มาค่ะตอนนี้จะแตกต่างกันกับทางแพลตฟอร์ม Airbnb กับทางนักเดินทางทั่วไปนะคะเพราะว่าทางของ Airbnb เนี่ยเป็นนักเดินทางที่อยากจะแบบมี immersive experience อยากจะมา ลิ้มรสอยากจะมามีประสบการณ์จริง อยากจะมาอยู่มาดื่มด่ำจริงๆนะคะ มาสำรวจในพื้นที่ที่เหมือนเป็น local gem นะคะ มีกินในที่ที่คนท้องถิ่นกินจริงๆ อย่างนี้เราก็จะอยู่นานขึ้นมากด้วยค่ะ
อืม
และนอกเหนือจากนั้นนะคะ เป้าหมายหลักของเราคือเราอยากที่จะทำให้
อืม
บริเวณที่ยังไม่เป็นที่รู้จักมากเท่าไหร่อย่างกรุงเทพนะคะ แต่ว่ามันมีความหลากหลาย มีวัฒนธรรมที่ดี มีสิ่งน่าสนใจมากๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นที่รู้จักให้นักท่องเที่ยวนะคะ เดินทางมามากยิ่งขึ้น แล้วเราเองก็อยากจะสนับสนุนนะคะ ความพยายามของกรุงเทพมหานคร
อืม
ในการที่จะทำให้กรุงเทพเนี่ยนะคะ เป็นเมืองการท่องเที่ยวที่มีความสร้างสรรค์และเป็นหรือว่าเป็น Creative District อย่างที่ได้กล่าวมาเป็นย่านสร้างสรรค์ต่างๆ แล้วก็ยังผูกโยงกับเรื่องของ Soft Power ซึ่งเป็นนโยบายระดับประเทศไทยด้วยนะคะ แล้ว Airbnb เป็นแพลตฟอร์มระดับโลกที่มีประเทศสมาชิกมากมายนะคะ เราก็คิดว่าอันนี้เป็นจุดที่ดีมากที่เราสามารถที่จะมาไฮไลท์ให้เห็นนะคะ แล้วก็ทำเป็นการสนับสนุนนโยบายที่อยากจะให้ประเทศไทยเป็น
อืม
โฮมสเตย์ลำดับต้นนะคะ หรือเป็น Top Homestay Destination ด้วยค่ะ
I think this is a start. We will continue to focus on highlighting more neighborhoods through multiple channels and not just the guidebook. But for now, our focus is on these four neighborhoods and to highlight these old Bangkok hidden gems to the rest of the world.
คือในอนาคตนะคะเราว่าน่าจะมี สิ่งที่เป็นเพิ่มเติมขึ้นมานะคะหลายเป็นช่องทางอื่นๆด้วยนะคะแต่ในตอนนี้นะคะเราอยากที่จะเน้นใน
อืม
4 ย่านนี้ก่อนนะคะซึ่งมันเป็น Hidden Gem เป็นสิ่งที่มีความหมายมากแล้วก็มีความน่าสนใจมีความเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์มากนะคะซึ่งมันถูกซุกซ่อนไว้แล้วมันก็เป็นเขตที่เป็นเมืองเก่าของกรุงเทพที่เคยเป็นหัวใจของกรุงเทพมหานครในอดีตจริงๆค่ะ
We are definitely seeing that Thailand is one of the top destinations in terms of guests visiting throughout Southeast Asia. In fact, in 2023, it was the #1 destination in Southeast Asia that guests visited. What we've also seen is on our platform, which is Airbnb, the nights booked in Thailand grew by almost 60% year over year. And that's a very encouraging sign. What we see is that all kinds of travel is growing on Airbnb, whether it's international or domestic. Solo travel has seen almost 52% increase year over year. Group travel has increased almost 80% increase year over year. And within the group travel, small group travel is something that we are seeing grow very strongly. So many people are coming to Thailand in pairs or in solos and are immersing themselves in the local culture, in the local communities. And I think this trend will continue to grow. We also spoke about long-term stays. So it's not just people coming in for shorter holidays. They're also coming in for longer-term stays and then kind of not just going to Bangkok, but they're also exploring other parts of Thailand, which is also a very encouraging sign.
ค่ะสำหรับคำถามนะคะคุณอามันได้ตอบว่าประเทศไทยนะคะถือเป็น Top Destination ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะในปี 2023 นะคะจากการผลสำรวจของ Airbnb ก็คือว่าจำนวนคืนที่มีการจองเนี่ยก็คือสูงมากขึ้นถึง 60% นะคะเมื่อเทียบแบบ year on year นะคะแล้วเป็นเป้าหมายสำคัญที่สุดอันดับหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยค่ะและในแพลตฟอร์มของเรานะคะเราก็เห็นความเพิ่มขึ้นของความหลากหลายในการเดินทางเช่นมีทั้ง solo traveler เดินทางลำพังหรือว่า small group เดินทางเป็นกลุ่มเล็กนะคะหรือเดินทางเป็นคู่นะคะซึ่งเทียบสถิติ year on year แล้วบางกลุ่มเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 80% เลยก็มีค่ะเสร็จแล้วนะคะนอกเหนือจากนั้นเราก็ยังเห็นแนวโน้มของการพักแบบ long term stay ด้วยนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่อยู่ในกรุงเทพแต่ว่าไปจังหวัดอื่นๆเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ก็ในส่วนของเรื่องการสนับสนุนใช่ไหมคะคำถาม นะคะโอเคค่ะก็สำหรับCreative Guide นี้นะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆนะคะที่เราอยากที่จะเป็นAirbnb อย่างเงี้ยค่ะในฐานะขององค์กรภาคเอกชนเนี่ยเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนในเรื่องของ Soft Power นะคะอย่าง Creative Guide ตรงนี้เนี่ยเราก็อยากที่จะเรียกว่าแน่นอนว่าตอนนี้ของเราเป็นโลกออนไลน์นะคะถ้าเกิดว่า ทุกคนนะคะได้เห็น digital content ได้เห็น Creative Guide นี้ที่ผ่านทางพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะคะก็อยากที่จะให้แชร์นะคะแล้วก็ให้เกิดกระแสที่มันเหมือนกับว่าเป็น butterfly effect นะคะว่าทุกคนเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยค่ะที่เป็นคนไทยก็สามารถที่จะสร้าง Creative Guide ตรงนี้ให้กับชุมชนของเรานะคะก็ต้องฝากตรงนี้ด้วยค่ะ ก็ สำหรับเทรนด์การท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์นะคะอย่างที่ทราบกันดีว่าเป็นช่วงที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ต่างประเทศนะคะในส่วนของสถิติการจองอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแชร์ข้อมูลได้ในตอนนี้นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยนะคะอย่างเช่นนักท่องเที่ยวกลุ่มหลักๆอย่างเช่นชาวจีนเนี่ยค่ะที่กำลังค้นหาที่พักบน Airbnb เนี่ยเราก็พบว่า ประมาณช่วง Spring Season ที่จะเป็นช่วงที่เขาจะเริ่มเดินทางอีกครั้งหนึ่งนะคะเราก็พบว่าประเทศไทยเนี่ยติด1ใน Top 10 Destination นะคะที่เขาอยากที่จะมานะคะและสิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นที่ช่วยทำสะท้อนให้เห็นถึงความสนใจของ Creative Tourism ของนักท่องเที่ยวต่างประเทศเองเนี่ยเราก็พบว่า 40% ของนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยค่ะที่ใช้ Airbnb ในการค้นหาที่พักอะค่ะเขายังค้นหาที่พักที่อื่นที่ไม่ใช่กรุงเทพด้วยเหมือนกันซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะช่วยกระจายรายได้ในการท่องเที่ยวไปสู่เมืองอื่นๆค่ะ คืออย่างที่เราได้แชร์นะคะนะสถิติตอนแรกไปเนาะว่าอย่างช่วงเทศกาลตรุษจีนซึ่งเร็วๆนี้ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะแน่นอนว่า นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยค่ะก่อนเขาก็ต้องมีการทำการค้นหานะคะเพื่อที่จะจองที่พักเนี่ยเราพบว่าประเทศจีนเนี่ยค่ะได้ค้นหาประเทศไทยเพื่อที่จะเข้ามาพักในช่วงของเทศกาลตรุษจีนซึ่งไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเป็นอันดับหนึ่งนะคะ อย่าง คือสถิติที่เมื่อสักครู่นะคะก็ที่ได้แชร์ด้วยก็คือว่านอกจากประเทศหลักนะคะที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีอเมริกาเป็นประเทศหลัก แต่อย่างอื่นเนี่ยเราก็อยากที่จะขอเน้นย้ำว่า Airbnb เนี่ยเป็น global platform นะคะเรามีที่พักอยู่มากกว่าที่ 220 ประเทศทั่วโลกเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่านักท่องเที่ยวหลักที่เข้ามาเนี่ยค่ะในประเทศไทยเนี่ยนอกจากอเมริกาเราก็จะเห็นว่าเรายังมี ประเทศจีนเป็นประเทศที่2นะคะแล้วก็มีเยอรมันนะคะแล้วก็ ประเทศอังกฤษแล้วก็ประเทศเกาหลีก็ซึ่งจะมีความหลากหลายที่จะได้สัมผัสวัฒนธรรมไทยค่ะ